พ่อนี่เจอเพื่อนพูดคำหยาบเราต้องทำยังไงอ่ะ
อ๋อเจอพูดเพื่อนพูดคำหยาบกับน้องกินเหรอครับอ๋อโอเคอย่างเช่นคำว่า ก็ถ้ากินเจอเพื่อนพูดคำเหล่านี้ให้น้องกินแทนแทนแทนตัวมาใช่ไหมลูกเรียกน้องกินบ้างหรือว่าอะไรบ้างอีกใช่ไหมครับน้องกินอยากได้ยินไหมลูกอ่าไม่อยากได้ยินใช่ไหมครับก็ถ้าน้องกินไม่อยากได้ยินเนี่ยเราควรจะพูดต่อกับคนอื่นไหม
ไม่
อ่าใช่ใช่นะครับก็จริงๆอ่ะ <laughs> เราก็เลือกได้นะครับที่จะ
เลือกที่จะพูดแต่ห้ามพูดคำหยาบ
พูด อ่าแล้วก็จะเปลี่ยนคำพูดที่ดีกว่านั้นน้องกินคิดว่ามีคำพูดที่ดีกว่านั้นไหมครับ
ใช่
อ่าอย่างเช่นถ้าเรียกเรียก
ถ้าเห็นว่าผลถ้าผลงานสวยก็ต้องพูดว่าโอ้ my god นะครับ
อ๋อโอ้ my
ถ้าพูดคำหยาบนะครับ
ถ้าเพื่อนมีผลงานสวยๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อแบบเพื่อนทำงานโอ้เขียนลายมือสวยมากโอ้ my god เงี้ยเหรอ
ใช่ถ้าถ้าเขียนเขียนแล้วมันสวยระบายสีสวยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ๋อระบายสีสวยอ่าโอเคเรียนวิชาด้วยกันใช่ไหมระบายสีสวยมาแล้วแบบเพื่อนบอกเพื่อนว่าโอ้
ใช่ใช่
my god เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่โอ้ my god สวยมากจัง
โอเค อ่าโอเคนี่ก็แทนคำที่ที่ไม่เหมาะสมได้นะอ่าได้ได้ได้นะครับอ่าอย่างเช่นเราแทนตัวเรากับแทนตัวเพื่อนนะครับคำที่เหมาะสมต้องกินที่ว่าคำอะไรที่ดี
ไม่เพราะ นายกับเธอถ้าพูดกับเราคือนายกับเธอเหมือนกันถ้าเป็นเพื่อนอ่ะ
อืม อืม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 
ถ้าเราพูดกับเพื่อนก็เหมือนกัน
อืมอืมอืมโอเคก็
หรือว่าฉันก็ได้นะครับ
อ่าก็ยังมีอีกทางเลือกหรือว่าเรียกชื่อเขาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแทนตัวเราเองว่าเราก็ได้ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าแล้วก็ยังมี
บีกินกำลังทำความสะอาดอยู่
อ่าก็ได้นะก็ถือว่าได้นะครับนะก็ก็ถือว่าน้องก็วินก็รู้แล้วนะครับวิธีการแก้ปัญหาน้องกินก็แก้ปัญหาได้ดีมากเลยนะครับนะก็ก็ได้เจอเพื่อนมันก็เจอแล้วแหละบางทีเพื่อนที่พูดกลับมากับเราอ่ะเขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ผิดอ่าเขาก็ไม่ผิดคำพูดเหล่านี้ลูกจริงๆแล้วมันมันเป็นคำพูดธรรมดาทั่วไปแหละสำหรับคนที่เขาเรียกว่ามีอายุแบบที่ว่าวัยที่เหมาะสมที่กับกับใช้กับคำนี้บางทีความความสัมพันธ์วัฒนธรรมของของกลุ่มเพื่อนที่ที่เรียกว่ามีความสนิทกันหรือว่ามีความที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีใช้คำพูดเหล่านี้ก็ได้ในอนาคตน้องยินอาจจะใช้คำพูดเหล่านี้ก็ได้แต่พ่อคิดว่าวัยเนี้ยยังเป็นวัยที่เหมาะ
ใช่
ที่ให้น้องกินยังมีทางเลือกที่เหมาะสมกว่านี้อ่ายังใช้คำพูดที่สวยงามกว่านี้เหมาะสมกับวัยของน้องบิกินแล้วก็เหมาะสมกับสิ่งที่น้องบิกินเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ดีกว่านี้ลูกที่น้องกินตัดสินใจมาทั้งหมดน้องกินก็ทำได้ถูกต้องมากแล้วนะครับ เก่งมากครับ ก็ เราจับมือกันนะครับ สุดยอดนะครับก็ถ้าไงก็ถ้าใครเจออะไรอย่างนี้ก็บางคนเผื่อถ้าเกิดเจอลูกหรือว่าอะไรมาปรึกษาเรื่องคำพวกนี้ก็เผื่อเป็นกรณีแนะนำ ได้นะครับอย่างน้องบิกินอ่าน้องบิกินเขาก็เคยมาถามผมว่าแบบเออก็จะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีอะไรก็มาถามพ่ออีกได้นะครับคุยกันหลายๆอย่างก็คุยกันทุกๆเรื่องดีไหม
ครับ
ไงเผื่อครั้งต่อไปก็มาถามคำอย่างอื่นกันอีก